Hey, what's up, guys?
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS ร่วมกับ เอ่อ คุณกันอะไรสักอย่าง กันอะไรครับ
กันนี่ครับ
เออ คุณกันก็คุณกัน เฮ้ย พวกเราได้รับ quest ใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม
เฮ้ย
ตำนานอะไรสมเด็จพระนเรศวร
กินพระนเรศวรนะ
ฆ่าชาวไร่ชาวนาทุกคน
เรโน
ไป เราได้ quest นะ
คนละตัวคนละตัวฮะตัวอย่าแย่งอย่า
มีคนอัพให้อะแหลมเลยอะ
ผมขอตัวนี้ครับ
แย่งกัน
ผมขอตัวนี้
มีคนอัพให้อะแหลมเลย
คนเดียว
นี่
ให้แหลมเลยเออ
เฮ้ย อยู่ดีๆ ทำไมหมาป่ามันกัดผม
ก็เมื่อกี้คุณเวลาคุณจะตีมันหมามันคุณตีโดนหมาป่าด้วยดีครับ
ตุ้ม
โอ้ย ช่วยด้วย เลือดเหลือนิดเดียว
ไม่มีเวลาช่วยครับ
ตูม เลือดเหลือยี่สิบหก โอ้ย ขี้เกียจวิ่งไว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุ้มกันคุณให้ครับอุ้ยไอ้โกดครับนี่ปืนมันโหดเว้ยอยากได้ปืน
เราจะทำ อยู่
ฮิวทีครับ
มันมั่ง
ขอบคุณครับ
ปุ่ง
ฮิวดีครับฮิวดีเลือดเหลือสิบเหลือร้อยห้าสองอ่ะเลือดเหลือร้อยห้าสอง
ลุย อิส
ไปซื้อยามานามาเลยครับ
โอเค ขอได้แล้ว
มานายิ่งไม่มีอยู่
ไม่มีแต่ยาเพิ่มเลือดยามานาไม่มีมีแต่ยามานามิ
ซื้อยา มามาเลย
ฆ่าตัวเดียวก็ต้องพักแล้ว อ้าว ทำไมโจรป่ามยังได้หนึ่งชิ้นเท่าเดิมเลยอะหืม
จะเป็นไปได้ไงเมื่อกี้ล็อกข้ามไม่ตายดิ
ถ้า ฆ่ามันตายแล้ว
คนแย่งไปเปล่า
ไหนอุ้ย เป็นไฟไม่ได้
พี่ปลาสิบสองตัวแล้วนะ
สิบสองตัวแล้วเหรอ ไวจัง
มันทำทีละคนเปล่า
เอ้ยหมาป่าอยู่ดีๆมาตีทำไมวะ
ก็บอกแล้วไงมันบอกแล้ว ว่าอยู่ดีๆมันก็มาตี
เมื่อกี้ล็อกไปตีมันใช่ไหม
อืมไม่ใช่ผม ผมไม่ได้ตีหมาครับ ผมตีคน
แล้วหมามันมาบังคนใช่ไหม
เปล่า หมามันอยู่ดีๆหมามันมากระโดดงับเลยอะ
ก็ก็ตอน
ใช่มา
ล็อกยิงล็อกยิงคนอ่ะหมามันวิ่งมากันไว้แล้วมันก็ไปโดนหมา
ใช่เหรอ แต่มันอยู่ข้างหลังอะจริงอะเหรอ
มีโอกาสโดนได้เอ้าเหี้ยไปยิงผิดอีกคนหนึ่งแหละโอ้
เออ <laughs> เดี๋ยวผมช่วยมา ผมขอตัวหนึ่ง
น่ายิงสองคนเลยโอ้
ผมขอตัวหนึ่ง ผมขอตัวหนึ่ง
อัพ skill buff ดีกว่าเออ
ผมขอตัวหนึ่ง
เออเล่นเล่นสายบัฟดิ
ขอตัวนี้
skill เพิ่ม attack ก็มีนะ
เอาดิ
แต่มัน
สู้มัน สู้มัน ข้าคือ ทหาร โอ้ย เลือดเหลือหกสิบ
เลือดเหลือร้อยสามสี่เอ้ยหมามาอีกแล้วอ่ะ
เลือดเหลือสามสิบ
เนี่ยแม่งหมาวิ่งมากันเฉยอ่ะเนี่ยหมาแม่งวิ่งชอบวิ่งมา
เฮ้ยทำไมมัน มันวิ่งแปลกๆวะ ตอนผมเลือดเหลือนิดนึงอะเนี่ย มันวิ่งอย่างเงี้ย มันวิ่งเหมือนเจ็บตัวส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็ใช่ไงไม่รู้หรอเขาทำระบบงี้ไว้เวลาก็จะทำท่างั้นนะ
ตูม มันคงไม่เดินหรอกนะ เวลาทำอย่างเงี้ย เอาแล้วพี่หาย
สิบสามทับยี่สิบแล้ว
ทำไมพี่ได้เร็วจังเลย
โอ้น่ารำคาญ มึงไปเลยป่ะ
อะไร
เออแม่งมันจะวิ่งไปได้ อ๋อวิ่งไปแล้ว
เจ็บท้องหรือไงเนี่ย จับท้องเชีย
ไป
ขนาดคนไม่เป็นไรยังวิ่งช้ากว่าคนเจ็บเลยเนี่ย
โดนโดนโดนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เฮ้ยผมขอ
ปุ้ง วิ่งเข้าไปยิงมันวิ่งเข้าไปยิงมันวิ่งเข้าไปตีมันอีกรอบอีกทีเดียวก็ตายแล้ว เออไม่ตายเว้ยเอา ตีมันตีมัน
ลงไป ไอ้เหี้ยโดนหมา
เอาแล้วไปตีหมาทำไม
อ้าวมันก็หนึ่งชิ้นเท่าเดิมอ่ะ
ไอ้หมาน่ารำคาญว่ะ
มันยังได้หนึ่งชิ้นเท่าเดิมอีกอ่ะ
มัน quest มันทำทีละคนเปล่า
เอาเฮ้ย ตอนนี้
พี่ลอง ยังไง
เอ้ยไปนั่งไปนั่งเอ้ยโอ้โห ไม่ทันเลยนั่นโอ้โห โชคดีมียาฮิวอยู่
ช่วยตีมา อิช
งั้นเดี๋ยวลอง
เฮ้ยให้มันอยู่นิ่งๆเลยดิ ปุ้งไม่โดนเลยเห็นไหม skill นี้ชาวนารถไปครึ่งหลอดเลยนะเนี่ย skill เมื่อกี้
โอ้โห แรงอ่ะ
ยิงดิกสินยิงดิ กสินฆ่ามันดิ
ยิงมาเลยพี่ศีล
ตอนนี้กี่ตัวเหลือกี่ตัว
ให้มันอยู่นิ่งๆดิมันยิงไม่โดน
เอายิงได้ยังอ่ะ
เล็งก่อน นิ่งๆ ปุ้ง
เอ้าทำไมเราได้สิบห้าทับยี่สิบอ่ะเมื่อกี้เราไม่ได้ฆ่าซะหน่อย
ก็สงสัยจะทีละคนอย่างที่ว่าแหละ
งั้นแยกกลุ่มกันก่อนนะ
เออ เฮ้ย แต่ผมอย่างนั้นผมคงสู้ไม่ไหว นั่งก่อน
แยกปาร์ตี้ก่อนนะ
อือฮะ
เฮ้ยไปหายาไปซื้อยาที่ไหนอะ
ผมขอยาเลือด
ไม่มียามานา
มียาเลือดไหมอ่ะ
มีมีมีเมื่อกี้ไปซื้อมาห้าอันเนี่ย หมดแล้วตอนนี้ กลับเมืองก่อนดีไหมเนี่ย
จะได้ยศเมื่อไหร่เนี่ย
มาฆ่าได้หมด
ทีทีละตัวหนึ่งยังแทบฆ่าไม่ไหวแล้วผม
พี่ยังฆ่าไม่ค่อยได้เลยเนี่ยพี่ต้อง พี่ต้องรอให้มันให้มันอยู่นิ่งๆแล้วค่อยยิงอ่ะ
แล้วของอะไรไม่รู้บวกเยอะๆอะ
โหเจ๋งเว้ย
รู้อย่างเดียวว่าบวกเยอะ เอ้ยหมากัดทำไมเนี่ยเลือดลดเยอะนะ
หมากัดโหดไอ้ตัวนั้น อุ้ยเลือดเหลือยี่สิบโดนมาตีอีกทีตายแน่นอน
ไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่ให้ไม่อยู่ให้งับ
อินเสิร์ต
อุ้ยจะโดนโอ้โหเกือบโดน
ปุ้ง
เดี๋ยวอัดให้ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องเดี๋ยวกัดเดี๋ยวเก็บเอง
มาช่วยอัดให้ข้าพเจ้าดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนีหมาอยู่เนี่ย
โอ้ยสู้มัน สู้มัน สู้มัน
โอ้ ค่าค่าค่าไอ้พวกเนี้ยได้ทีอ่ะโอ้โห ได้ทีบวกเก้าอ่ะลูกแก้วอ่ะ
กว่าจะฆ่าได้ตัวหนึ่ง
กล้าสิยิงแรงจะตายกลัวอะไร
เออ
มันยิงได้สองทีอ่ะมานาหมด
สองทีก็ตายแล้ว
ผมยิงได้สามทีเอง skill อะ
มา
ฮิวให้หน่อยดิฮิวให้หน่อย เหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่สิบเจ็ด
เท่ากันเลยโอ้โห
ผมต้องเนี่ยต้องตีแล้ววิ่งเนี่ยขนาดสายสายที่ตีแรงเนี่ยอะไรวะเนี่ย
มันต้องลุยกันเป็นกลุ่มความจริงอะ
อ๋อเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวตอนไปส่ง quest ไปส่งกันเป็นกลุ่มเดี๋ยวเชื่อ
คนหายผมตีคนอยู่ดีๆคนมันหายไปเลยอะ
เออพี่ก็เป็นพี่ก็เป็น
เราได้อะไรไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้ด้วยอุตส่าห์ตีอะตั้งนาน
วิ่งเข้าไปตีน่ะ
ฮิวได้แหละใครอยากได้ฮิวมั่ง
อืมขอหน่อย
ได้สองคน
ผมไม่ต้องผมไม่ต้อง
ขอหน่อยขอหน่อยเลือดจะหมดแล้วนะ
ผมเลือดใกล้เต็มแล้วเนี่ย ผมต้องใช้ยามานาไม่งั้นผม
ขอบใจมาก
skill ไม่ได้เยอะ มียามานาบ้างไหมเนี่ย
มียาละ
ฮิวแรงวะ
เฮ้ยผมมียา เอช พี เพิ่มสองร้อยสามสิบ
ฮิวทีร้อยกว่าเมื่อกี้เลือดเหลืออีกแปดสิบเอง ฮิวมัน
แรงปะล่ะ
เฮ้ยหมามันตีป่าวะ
โอ้อาเดี๋ยวเว้ยเพิ่งเห็น <laughs>
เฮ้ยหมามันตีกูไหมเนี่ยเฮ้ยเชี่ยหมาอยู่ดีๆมันตีเฉยเลยอะ
เหรอ
หมาแม่งตี auto เองเลยเหรอ
หมาสงสัยไอ้ไอ้ชาวนาคนนี้เป็น
ใน
ยาก
เจ้าของหมา
ยิงมันให้หน่อยดิ ยิงเวสใส่มันหน่อย
ยิงยิงใครยิงใครยิงใครยิงหมาหรือยิงคน
ล่อมาแนวเดียว
ยิงแม่ง
ยิงหมาทำไม ไอ้ยิงคน
เอาเหรอโอเค
ขอจิ้มหมาก่อนเด
คนใช่ไหม
เอมี
หน้าหมา
ลงไป
หมดแล้วฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยผิดที่
เอ็มพี หมด เอ็ม พี หมดวิ่งหนีไปก่อน
โอ้โห จะตายแล้ว
อยู่ไหนวะ
มันใกล้ตายแล้ว
หลบหน่อย
อ้าวมาแย่งตอนสุดท้ายอดเลย
เฮ้ยอย่าพึ่ง ฮิวฮิวฮิว ปุ้ง
ขอบใจมาก
อ่ะ
แต่มานาหมดต้องนั่งต่อ
เหมือนกันอ่าสวัสดีครับป๊าป๊า โอ้ยจะผ่าน quest นี้ไหมเนี่ยดูเหมือนผมจะไม่ผ่านคนเดียว
พี่เลิกเล่นเพราะ quest เนี่ย
หรอ
เออก็จะฆ่าพวกเฮียนี้ได้นานที่หาย
แค่สิบตัวแท้ๆอีกยี่สิบตัว ผมก็เพิ่งฆ่าได้ตัวเดียวเอง
ตอน ตอนนี้กี่ตัวแล้วหรอ
ตัวเดียว
มันยังขึ้นตัวเดียวอยู่เลยเหรอ
ควรจะ up skill heal ให้มันแรงๆป่ะ
มันดูยังไงว่าได้ได้กี่ตัวฮะ
แนะนำอัดอาร์บัฟแทนดีกว่า
มันดูยังไงว่าได้กี่ตัวฮะ
ฮิวฮิวก็พอแค่นี้แหละ
มันดูยังไงให้ได้กี่พี่ครับ
โอ้ บัฟนี่ตั้งพันกว่าพันกว่าไอ้นี่
ดูยังไงว่าได้กี่ตัวฮะดูยังไงว่าได้กี่ตัว
ก็กดที่ตรงอะไรตรง quest ดิแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะขึ้นมาให้ดูเลย
ไหนอะ
เนี่ยเวลาเลือก quest อ่ะให้กดเลือก quest ดิ
กดไปที่ปราบชาวนา
กดหน้าต่างคิว เออ
เนื้อหา quest เหรอ
แล้วก็กดปิด
กดรายละเอียดเหรอไม่เห็นมีเลย
ไม่ใช่กดปิดเลยพอพอ double click ไปที่นั้นแล้วอ่ะกดปิด
ปิด
double click ที่ชื่อ quest แล้วกดปิดอ่ะ
อ๋อ ผมฆ่าไปสิบสี่ตัว
เออเห็นไหมบอกแล้วมันจะแบ่งกันด้วยมั้ง
เออ ใช่ มันแบ่งนี่นะ เฮ้ย เขาตี เขาตีเร็ว เขาตี
อยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลองหน่อยดิ
ตีกันสองคนนี้ตีกันอยู่ปะ
เปล่าครับ เปล่า คือก่อนหน้านี้พวกเราเคยตีกันแล้ว
ลองดิลองดิตอนนี้กี่ตัวแล้ว
สิบสี่อยู่
อยู่ตรงไหนอะ
ชวนเข้าไปสิแล้ว กด double click ที่ปาร์ตี้สิบห้าแล้ว
กี่ตัวกี่ตัว เห็นป่ะบอกแล้ว
มันแบ่งกันจริงด้วยเจง
แบ่งกัน
ไหนดูตรงไหน
กด Q กด Q แล้วไปวงเล็บศักดินาปราบชาวนากด double click สองที แล้วพอปิดปุ๊บมันจะมีตัวอักษรสีเขียวๆอยู่ข้างๆชาวไร่กบฏ
เออสิบห้าเหมือนกัน
เฮ้ยช่วยกันข้างหน่อยดิตัวเดียวเอง
มา
ที่อีกตัวเดียวเองอะ
ลุย เอาเฮ้ย
อยู่ไหนวะ
พี่กันอีกตัวหนึ่งเหรอ
หมาเราวิ่งมาอีกแล้วโอ้รำคาญหมาว่ะ
หลบ นี่
จิ้มหมาให้แล้วกัน
เออจิ้มหมาให้ตายแป๊บเก็บเก็บหมาก่อนเก็บหมาก่อน
วิ่งตามคน
คนมันต้องเก็บ
เอาให้ดู
ไม่ทัน
หมามันไปเลงแกแล้วอุ้ยเลือดเหลือสามห้าแล้ว
ฆ่า
หนี
ขาด
ให้หมดเร็ว
ไปเลยหนีไปเลย หนีไปเลย
ฮิวได้ไหมฮิวได้ไหมกสินพอฮิวไหม
ได้
เดี๋ยวผมตีให้
ฮิวให้หน่อย
มานาพอฮิว
มันตามใครวะเนี่ย
แต่จะไม่เหลือช่วยชีวิตตัวเอง
เลือดเหลือสี่สิบเอ็ดเนี่ย
อยู่ไหนวะ
ด้วย
หาไม่เจอ
หนีไปก่อนดิ หนีไปก่อนเดี๋ยวผมตีให้
นี่
มันตายแล้ว มันจะตายแล้ว
เออ
ฮิวเรียบร้อย
คือมึงตายเรียบร้อยไปส่ง
จบ เกลี้ยง
แล้วก็วิ่งหนี
quest แป๊บ
สิบเจ็ดตัวแล้ว
หมา
น้อย มาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวช่วยอัด
มึงไอ้สัสมึงเจอแน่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 
อุ้ยเจ็บนะเนี่ยเอาจิ้มผิดคนเว้ยเปิดไปจิ้มกัน
มันจิ้มคนได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้
ต้องเปิด พี วี พี ด้วย
นี่นี่นี่
สิบเจ็ดตัวแล้ว
ถ้าเปิด พี
อีกสามตัวใครก็ได้ช่วยที
เดี๋ยวไปช่วยล่อมาให้เดี๋ยวไปส่ง quest แป๊บ
สิบเจ็ดเหมือนกัน
ซูตูรูรู
ใครเอายาเพิ่มเลือดมั่งแจกฟรีเลย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องฆ่าอีกสามสิบตัวนะ
ค่ายทำไม
มัน มันบอก มันบอกว่าต้องทำต่ออีก
ก็ล็อกไปรับ quest อื่นมาด้วยอ่ะไปรับมาทำไม
หึ อะไร
ไปรับ quest อื่นมาทำไม
ไม่ใช่ ผมดูในวิธีเลื่อนเป็นพันครับ มันบอกว่าจัดการกับชาวไร่รอบแรกจำนวนยี่สิบตัวและอีกรอบสามสิบตัว ซึ่งอยู่ในแผน
ไม่ใช่ อีกรอบสามสิบตัวมันต้องไปรับ quest minimap เห็นป่ะ
อืม
นั่นแหละให้ค่าสามสิบตัวตรงนั้นอันนั้นไม่ใช่ quest หลัก quest รอง
เอาเหรอ แต่ถ้าจะทำกันปะล่ะ
เออ แต่รับ quest อันนั้นน่ะมันไม่ได้ศักดินาด้วย
เอาเหรอ แต่เขาบอกให้ทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าพี่พี่ว่ามันไม่ได้ศักดินานะ
ไปอยู่ตรงไหนกันหมดเนี่ย
เพราะไม่ใช่ quest หลักอ่ะมันไม่ใช่คนในวัง
เอาเหรอ
กันไม่อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
พี่กันเขาไปส่ง quest พี่กันมาช่วยผมตีหน่อยสามตัว
โอ้ย
จิ้มให้ อืม
โอ้โหเยอะชิบหายเลยตีเนี่ยเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆหมามันมาตีล็อกวะ
ปุ้ง
ตายแล้วสิบเก้าตัวพี่พี่สินจิ้มหมาที
มานาหมดแล้ว
จิ้มหมาตูมไม่เข้าเลย
มันให้ค่าอีก
กันไม่
กลับเมือง
สามสิบตัว
ตายแล้ว ตายแล้วอ่ะ
กันเร็ว ล็อกตายแล้วโอ้จะตายตามล็อกไปแล้วเนี่ย
อะไรวะให้ไปค่าอีกสามสิบตัวอีกแล้ว
มันบอกให้ไปฆ่าเหรอ
เออ
ลูกงี้ทำไมไม่รับ quest สองอันพร้อมกันเลยอ่ะ
มันบอกให้ไปค่าอีกรอบสามสิบตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพวกเราฆ่ากันอีกหนึ่งตัว
โอ้
แล้วผมต้องเดินไปหาใช่ไหมเนี่ยฮะ
อืมต้องไปอัพต้องไปต้องไปเก็บเวลใหม่แล้วโห
ใช่ เก็บใหม่ทำไมอ่ะ ใช้คาถาฟาดดูดีกว่าเว้ย
คาถาฟาดทีเท่าไหร่อ่ะ
จะแรง แรงกว่า แรงกว่ามีดสามอ่ะ
ก็ยังดีอะ เฮ้ยรอด้วยรอด้วยอีกตัวเดียว
ฟาดสิบ
ก็ช่วยข้าอยู่เนี่ย
แต่ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะฮะแต่พี่รับ quest ไปแล้วอย่างนั้นพี่ก็เร็วสุดแล้วดิ
โอ้ก็มันไอเนี่ยโห ก็เดี๋ยวเราก็ไปรับ
โอ้
quest ตาม
อยากได้ขี่อยากขี่ม้า
ล็อกมายัง
ยัง ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะ เพิ่งถึงหมู่บ้านชาวสยามเอง
เดี๋ยว
ไม่มีใครรอตู
ตัวเดียวอ่ะ
skill
เลย ช่างมันเดี๋ยววิ่งไป โชคโชคร้ายที่เลือดน้อยวิ่งช้าเป็นเต่าเลย
เพื่อแล้วยิงเสียหลัก
มียาไหมครับ
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคนเยอะ รีบเดินตรงไปตรงไว้เรื่อยๆ เฮ้ยมีคนประกาศรับบล็อก diamond เร็วเร็วรีบกลับไปครับเร็ว
รับอะไรนะ
รับบล็อก diamond
เพื่ออะไร
อ่านผิดเหล็กกล้ามันคล้ายๆกันบล็อกกับเหล็กเนี่ย
อัพอัพเพิ่มสายจู่โจมดีกว่า
เนี่ยเอาเนี่ยน่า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  น่าน่าน่า ผมว่าไปไหนวะเนี่ย ใครหลุดอ่ะ พี่กัน พี่กัน ฮัลโหล เอาเอาแล้วครับเขาหลุดกันเลยครับ เออ ตอนนี้เหลือพวกเราคนเดียวนะครับ
เน็ตหลุด
ใครหลุด พี่กันเหรอ
หลุด
เอา
ไม่น่าทำไมถึงอัพ skin ไม่ได้สักทีโอ้
ใครก็ได้ช่วยตีหน่อยหนึ่งตัว พี่สินทำ quest เสร็จยังอ่ะ ยังเหรอ
เมื่อกี้ตีจะตายแล้วนะตัวหนึ่งแล้วมันก็หลุดไปเลย
พี่กันหลุดออกจากเกมเหรอ
อืม
No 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 พี่สินยังไม่ได้อยู่ในคอลเลยอ่ะ
อ่ะ อาสีหลุดไปเหรอ
อืม
ลากเข้ามาหน่อยดิ
ผมลากไม่ได้
เอาตายเลยนั่น
พี่เปิดมาตายเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยววางคอแล้วเข้าใหม่ เออ นี่แหละ
อ่า แล้วกันนะ
พี่กันหลุดครับ
มาจิ้มอีกตัวเดียวใช่ไหม
อืม พี่แป๊บเดียว พี่กะพี่สินเลือดล็อกเหลือนิดเดียวเองนะ เก้าสิบเอง
ที่ไหน เดี๋ยวฮิวก่อน
นี่ โจ
เอ้ย
โจเต็มไปลุย
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอเอ็มพี
มีอะไร
เต็มก่อนไม่งั้นจิ้มไม่ได้
อินเสิร์ต เนี่ย
skill หมด
เราคือผู้กล้า
เฮ้ยเดี๋ยวอัพเลย
เต็มแล้ว พี่กันฆ่าคนไปกี่คนแล้วเนี่ย สามสิบคนน่ะนะ
อ่ะเต็มแล้วลุย
ไป
ฆ่าคนเดียวเอง
ตามมา
คนเดียว
หลีก
เอ้า
เหรอ
เลี่ยงไอ้หมา
ทำไมต้องอัพแพดอะไรเพิ่มอีกอะ
ใครเปิด
ข้าพเจ้าเอง ดูนะวิชาเซียนตุ้ม
เฮ้ย หัดอยู่นิ่งๆหน่อย
หนี
โอ้ย ฟันไม่โดนมันเลย วิ่งตามไม่ทัน
ตุ้ม หนี อ้าวเมื่อกี้จิ้มไม่โดนชาวนาเหรอ
ใคร
เสียงสกิล
ผม ผมจิ้มไม่โดน สองรอบเลย แป๊ก
เกิดอะไรขึ้นทำไมพี่เปิดเกมไม่ได้
ผมฟันมันไม่โดน
ล็อกระวังหมา บอกว่าระวังหมาเฮ้ย อีกนิดเดียว
โอ้ย โอ้ย เดินแบบคนเจ็บแล้ว
ตาย
ตู้มเย่ ครบแล้ว พี่คิวได้ปะเนี่ย
เอ้า เน็ตเน็ตมันเป็นอะไรไม่รู้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับแพดได้ อ่าได้แหละ
โอ้ย ครบแล้วครับไปส่ง
ไปส่งเฟส
quest ไหนอะ ส่ง quest ที่ไหนอะพี่ warp เลยปะ
ตามมา
warp เลยไหม
ใกล้นิดเดียวเอง
พี่ครับ แล้ว แล้วส่ง quest ที่ไหนอะพี่
ตามมาดิ
ก็กลับไปส่งที่ไอ้คนนั้นไง รับ quest มา
ในกองอะไรนั่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ในปอน
ถ้าชาวบ้านอยุธยา
อ๋อโอเคแถวนี้เอง
มันจะขึ้นเรื่อง ติ๊กต็อก ติ๊กถูกไม่ใช่เหรอ
มันไม่ติ๊กอะแต่ผมค่าครบยี่สิบแล้วอะ
ดูใน minimap ดิมันจะขึ้นขึ้นติ๊กถูก
อ๋อเห็นละ ให้ให้ทำอะไรต่ออะ อ๋อรับ quest เหรอ
ให้ไป
ฆ่า
ยี่สิบคนเหรอ
ชาวนา สามสิบคน
ทำไมเอาสิ่งขึ้นยี่สิบคนสามสิบ
สามสิบหรือยี่สิบ
สามสิบ
โอเคเดี๋ยวเราจะฆ่าให้เท่ากันนะอีกตัวหนึ่งให้เท่าพี่กัน นั่งพักแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บรอแป๊บ
มีต้นไม้อยู่แถวไหนไหมจะจิ้มเล่น
ไปเร็วพี่พี่สินไปฆ่าอีกตัวหนึ่ง
ตัวเดียว
เดี๋ยว
อ่ะตัวหนึ่งใช่ปะ
อืม
รอก่อน หน้าลุย
มาลุยถึงจะเลือดไม่เต็ม
เลือก
ลุย
เดี๋ยวเปิดให้
เปิดเลย
ใต้ตุ้ม
มา เฮ้ยฟันไม่โดน เฮ้ย มันไม่อยู่นิ่งๆอ่ะ ตูม
ตุ้มเอาไม่โดน
ไม่โดน
ล็อกเดี๋ยวพี่ไปซื้อยาเอาอะไรไหม
อืม เอา